สรุป เจ็ด อัปเดตใหม่ patch สามจุดหก ตัวละครใหม่อาวุธใหม่ อาร์ติแฟกต์ใหม่ เนื้อเรื่องใหม่ๆ map ใหม่ บอสใหม่ monster ใหม่ และกิจกรรมในรอบนี้เนี่ยก็มาในธีม Open House ของซูเมรุด้วยครับ แล้วเพชรใน patch นี้เนี่ยจะเยอะไหมนะ สรุปมาให้แล้วไปดูกัน สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมสึสึกับเกม Genshin Impact นะครับ หลังจากที่เราได้ดู Live Update Patch สามจุดหก เนี่ยจบไปเป็นที่เรียบร้อย ก็เรียกว่ามีอะไรให้เราน่าตื่นเต้นเต็มไปหมดเลยสำหรับ patch สามจุดหก นะครับผมก็จะเข้าในวันที่ สิบสอง เมษายนนะครับ แล้วก็จะลากยาวไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมครับ ผมแยกมาเป็นหัวข้อหัวข้อให้ ไปดูกันครับว่าจะมีอะไรใหม่บ้าง อ่ะแต่ก่อนที่เราจะไปรับชมกันนะครับผมใครที่จะเติมเงินเกม Genshin Impact อย่าลืมไปเติมกับร้านนี้เลย RICHMAN SHOP ครับ ร้านเติมเงินที่ไม่เหมือนใครถูกสะดวกไว้ใจได้ครับ สามารถเติมผ่าน ยู ไอ ดี ได้ครับ ไม่ต้องใช้ ไอ ดี Password เลย ลิงก์อยู่ในคำอธิบายคลิปนะครับ อย่าลืมไปเติมกันนะ
Life, death, and the world around us all follow a set of laws.
เรามาเริ่มกันที่หัวข้อที่หนึ่งนะครับผมกับตัวละครใหม่ใน patch สามจุดหก ครับ ตัวละครแรกนำมาโดยคุณหมอเปยซู
A bitter pill to swallow.
ในที่สุดครับหมองูของเราก็เข้าแล้วนะครับผม ซึ่งมาในรูปแบบตัวละครสายพลังชีวิตครับผมสาย
Taking a turn for the better.
full support เลย สกิลธาตุของเขาจะเป็นการเอางูนะครับพุ่งออกไปฉกศัตรูนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยก็จะกลับมาที่ตัวเองเป็นการ heal ครับส่วนสกิล
Taking a turn for the better.
ulti นะครับจะเป็นการเปิดเกราะอย่างต่อเนื่องนะครับผมแล้วระหว่างที่เกราะเก่าแตกเกราะใหม่สร้างขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะมีการส่ง น้องงูออก
Taking a turn for the better.
ไปทำ damage ธาตุไม้อยู่เรื่อยๆครับแล้วก็จะ heal ไปในตัวด้วย ก็เรียกว่าเป็นตัวละครสายเกราะ heal ที่ดี แล้วก็ติดไม้ที่ดีเลยครับนอกจากนี้ก็ยังมี passive ในการ buff ตัวละครด้วยเนาะปฏิกิริยาที่เกี่ยวกับธาตุไม้เนี่ยก็จะแรงขึ้นไปอีกนะครับถ้าเกิดว่าใส่คุณหมอของเราไว้ในทีมครับเป็นหนึ่งในตัวละครทรงคุณค่าของเกมเลย
A bitter pill to swallow.
ทีเดียวครับ
Taking a turn for the better.
Feast your eyes! Watch and learn!
และอีกหนึ่งตัวละครใหม่นะครับสำหรับคาเว่นะครับผมตัวละครนี้มาในรูปแบบตัวละครสี่ดาว ถือดาบใหญ่ธาตุไม้นะครับผมสำหรับคาเว่เนี่ยเขาจะเป็นตัว ละครสายมะเฟืองชำนาญธาตุนะครับหรือว่างอกเงยนั่นเอง
To sustain a pleasant conversation.
ตัวละครนี้สกิลธาตุจะเป็นการสแกนพื้นที่รอบๆครับบังคับให้ตัวของเดนโดคอหรือว่าตัวของมะเฟืองเนี่ยระเบิดทันทีครับส่วนสกิล ulti นะครับผมจะเป็นการย้อมอาวุธของเราให้เป็นธาตุไม้ครับเราก็จะสามารถตีตีตีและในระหว่างที่สกิล ulti เนี่ยตัวของมะเฟืองของเราก็จะแรงขึ้นด้วยครับ ตัวละครไปแล้วเพื่อนๆก็คงอยากรู้แล้วสินะว่ากาชาจะเป็นยังไงนะครับผมมาเริ่มกันที่ตู้แรกเลยสำหรับเฟสแรกนะครับผมจะมาในวันที่ สิบสอง เมษายน ยาวไปถึงวันที่ สอง พฤษภาคมนะครับผมตู้นี้จะเป็นตู้ของ Nahida กับ Nilou ในรอบ rerun นะครับผมส่วนในช่วงที่สองนะครับผมตั้งแต่วันที่ สอง พฤษภาคมไปถึง ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนะครับผมก็จะเป็นตู้ของหมอเปยซู Ganyu ในรอบ rerun แล้วก็ตามมาด้วยคาเว่ตัวละครสี่ดาวในตู้ครับนอกจากนี้ครับก็ยังมีอาวุธประจำตัวของคุณหมอของเราเข้าในตู้ในช่วงที่สองนี้ด้วยครับ ถัดมาที่หัวข้อที่ สาม นะครับผมสำหรับตัวของ อาร์ติแฟกต์ ใหม่นะครับ รอบนี้จะมี อาร์ติแฟกต์ เข้าใหม่ สอง เซตครับ ก็คือเซต Nim's Dream นะครับ เซตธาตุน้ำใช้การโจมตีที่หลากหลายนะครับผม ตัวนี้เนี่ยก็จะเหมาะกับตัวละครอย่างพี่ชายเนาะ แล้วก็อีกเซตหนึ่งนะครับสำหรับ วอรูคาชะโกลนะครับ เซตนี้มาในรูปแบบเซตพลังชีวิตนะ แล้วก็จะเป็นลักษณะการรับ damage เพิ่ม damage สกิลธาตุกับสกิล ulti ครับ อันนี้ก็จะเหมาะกับตัวละครอย่างเดย่าครับผม มาต่อเนื่องกันที่หัวข้อที่ สี่ เลยครับสำหรับเนื้อเรื่องต่างๆครับผม เริ่มจากตัวของเนื้อเรื่องประจำตัวก่อนเลย ในรอบนี้เนี่ยจะมีเนื้อเรื่องประจำตัวของคุณหมอของเราเข้ามาเนาะในเนื้อเรื่องเนี่ยก็จะกล่าวเกี่ยวกับชีวิตแล้วก็ความตายอะไรต่างๆครับที่เกี่ยวข้องกับคุณหมอก็รอติดตามเลยครับนอกจากนี้นะครับก็ยังมีเนื้อเรื่องประจำตัวของอีกหนึ่งตัวละครก็คือ Nahida นั่นเองใน act ที่ สอง นี้นะครับผมซึ่งเนื้อเรื่องนี้เนี่ยก็จะได้กล่าวถึงมังกรไม้นะครับผมการเข้าไปสู่ส่วนลึกของทะเลทรายเนี่ยจะเป็นยังไงก็รอติดตามในเนื้อเรื่องของ Nahida ได้เลยครับและใน สามจุดหก นี้นะครับก็ได้มีการเพิ่ม hangout ของเลล่าเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งตัวละครครับผม มาต่อกันที่หัวข้อที่ ห้า นะครับผมสำหรับ map ใหม่นะครับทะเลทรายที่อยู่ในส่วนลึกนะครับผมมีความเก่าแก่มีความโบราณแต่ว่าถูกทำลายไปแล้วและยังหลงเหลือพลังงานบางอย่างอยู่ครับซึ่งที่นี่เนี่ยก็จะมีความอันตรายพอสมควรเลยเราเลยจะต้องมีผู้ช่วยใน map ใหม่นี้ครับผมก็จะมี gadget ใหม่นะครับผมให้เพื่อนๆเนี่ยได้ใช้น้องตัวใหม่ตัวนี้นะครับผมในการบินสำรวจพื้นที่ใน patch สามจุดหก ช่วยเราด้วยครับ ถัดมาที่หัวข้อที่ หก นะครับผม monster และบอสใหม่นะครับมาเริ่มกันที่ตัวของบอสมังกรธาตุไม้ก่อนเลยครับอันนี้ก็เรียกว่าใหม่แกะกล่องจริงๆเราก็จะได้เจอกับมังกรธาตุไม้นะครับในส่วนของเนื้อเรื่องด้วยแล้วก็เขาเนี่ยจะกลายมาเป็นบอสประจำสัปดาห์ครับผมซึ่งระหว่างตีเนี่ยก็จะมี mechanic ต่างๆครับอย่างเช่นการปกป้องไข่ของมังกรให้ไม่โดนตัวอื่นมาตีจะเป็นยังไงก็ต้องรอติดตามเลยครับถัดมาครับเราจะได้เจอกับบอสธาตุตัวใหม่นะครับผมก่อนหน้านี้เนี่ยเราเคยเจอแก๊ง Abyss Lector Abyss Herald ที่มันเป็นธาตุต่างๆนะครับผมแต่ว่าเจ้าบอสธาตุตัวนี้เนี่ยเขาเรียกว่ารวบรวมทุกธาตุไว้ในตัวเองเลยสามารถใช้ธาตุได้อย่างหลากหลายเพื่อมาโจมตีเราเลยครับบอสจบไปแล้วนะครับผมก็ยังมีศัตรูที่อยู่ใน map เนี่ยตัวใหม่ๆขึ้นมาครับผมก็จะเป็นแก๊งนี้เลยครับแก๊งไรเดอร์หน้ากากนะครับผมโอ้โหใส่หน้ากากแล้วก็เป็นสีต่างๆทุกคนก็จะใช้อาวุธที่แตกต่างกันด้วยนะครับอย่างเช่นมีเคียวมีอะไรแบบนี้ครับผมนี่ก็เป็นทั้งหมดของ monster ที่จะถูกเพิ่มเข้ามาใน patch สามจุดหก นี้ครับ ฝั่งของเนื้อเรื่องเนี่ยเรียกว่าเข้มข้นแล้วนะครับผมมาฝั่งกิจกรรมประจำ patch กันบ้างครับผม กับกิจกรรม A Parade of Providence หรือว่าพูดง่ายๆทุกคนก็คืองาน Open House ของ Academia นั่นเอง ถึงเวลาที่ภาควิชาต่างๆของซูเมรุของเรานะครับผมจะมาจัดงานให้เราเล่นกิจกรรมกันอย่างหลากหลายเลย ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมจากคณะที่เป็นเกี่ยวกับกลุ่มดาวนะครับ กิจกรรมเกี่ยวกับสถาปัตย์วางชิ้นของต่างๆ ตีมอนนะครับผมหรือว่าจะเป็นการวิเคราะห์ประวัติศาสตร์ เรียกว่ามีกิจกรรมให้เราลองทำลองเล่นเนี่ยอย่างหลากหลายเลยครับ กิจกรรมนี้นะครับประจำ patch เนาะเพราะฉะนั้นก็จะแจกเพชรประมาณ หนึ่งพัน นะครับผมแล้วก็จะได้ตัวละครอย่าง Faruzan มาฟรีๆด้วยครับ ถัดมาตัวของกิจกรรมย่อยนะครับผมกิจกรรมใหม่แกะกล่อง Fulminating Sandstorm ดูเหมือนว่าทะเลทรายเนี่ยจะไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่จากเจ้างูดินวีนัสนะครับผม กิจกรรมนี้จะพาเพื่อนๆเนี่ยไปตีมอนทำภารกิจครับ แล้วก็ไปต่อสู้กับเจ้างูดินวีนัสครับ มีการตั้งป้อมเพื่อยิงงูด้วยนะทุกคน ถัดมาครับกับกิจกรรม Building Developments นะครับผมกิจกรรม rerun เนาะที่จะพาเพื่อนๆเนี่ยไปทดลองใช้ตัวละครต่างๆครับ ลงดันตีมอนตุ๊บตับตุ๊บตับครับ เป็นกิจกรรมที่จะตกเพื่อนๆด้วยตัวละครนั่นเอง และสุดท้ายครับก็คือ Overflowing Mastery นะครับผม หรือว่ากิจกรรมไอเทมอัพพรสวรรค์คูณ สอง นั่นเอง จนมาถึงตอนนี้เพื่อนๆ น่าจะอยากรู้แล้วสินะว่าเพชรทั้งหมดใน patch สามจุดหก เนี่ยจะเยอะขนาดไหนนะครับผม เพชรใน patch สามจุดหก นะครับในส่วนของกิจกรรมต่างๆเนี่ยก็จะเป็นปกติเท่าเดิมนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เพิ่มเข้ามาใน patch สามจุดหก ก็คือ map ต่อขยายนั่นเองก็จะมีการสำรวจโลกเพิ่มขึ้นมาครับ ใครสำรวจครบเร็วเนี่ยก็ได้เป็นหลัก สิบ roll เลยทีเดียว โดยสรุปแล้วนะครับถ้าเป็นสายฟรีเราจะได้ตัวของ roll นะครับใน patch สามจุดหก เนี่ยประมาณ เจ็ดสิบห้า roll ด้วยกันครับ ส่วนถ้าใครเป็นสายเติมนะครับพรแห่งดวงจันทร์ Battle Pass แบบนี้ก็จะบวกไปอีกประมาณ ยี่สิบ roll เป็น เก้าสิบห้า roll ด้วยกันครับ และนั่นก็เป็นทั้งหมดของอัปเดตใน patch สามจุดหก ที่ผมสรุปมาให้เพื่อนๆฟังกันในวันนี้นะครับผม โอ้โห เป็นยังไงกันบ้างทุกคนชอบตรงไหนของ patch สามจุดหก กันบ้างครับ อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณ หนึ่งแสนเจ็ดพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า Subscriber จากทาง YouTube ครับ หากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมสึสึก็ขอตัวไปเตรียมตัวลุย patch สามจุดหก ต่อแล้วนะครับ สวัสดีครับ
The competition is heating up. Oh, and here's Kaveh bringing up the rear.
Next time, let's go fish blasting together.